น้องช้างนะ คันโบราณเขาก็เว้าเนาะ ก็เว้าตามคนเฒ่าเพิ่นเว้าโบราณเก่าแก่ ว่าน้องช้างเนี่ย ขนาดช้างทั้งโตเขายังอุ้มช้างไว้ได้ เขายังห่อช้างไว้ได้ น้องช้าง เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดมีน้องช้างเนี่ย คล้ายว่าอุ้มสมบัติ อุ้มสมบัติไว้ได้ อุ้มสมบัติไว้ได้ อีกอย่างหนึ่งเขาว่า ถ้ามีน้องช้างไว้นี่ สมบัติพัสถานอีหยังนี่ มันก็สิมาลุ่มตุ้มห่อ ห่อไว้ ห่อสมบัติ ห่ออีหยังไว้ ห่ออีหยังไว้ ทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ให้สูญ บ่ให้หมด บ่ให้หนีไปจากครอบครัวเฮา คือว่าห่อไว้ เป็นการเคารพบูชาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดเขาว่าจั่งซั้น ก็เลยว่าตามเขา คนก็มีไว้ เขาก็ว่าดี คือน้องช้างนี่ทุกมื้อนี่เขาประยุกต์เอามาเฮ็ดเป็นของขลัง ของขลังนี่เขาจะใส่ตะคล้องคอหรือใส่เอว ก็ว่าไปไสให้มีช้างไปนำ มันค้ำมันคูณ ช้างเหยียบนา พญาเหยียบบ้าน เงินล้านเหยียบเฮือน
น้องช้าง อันนี้เป็นสายสะดือช้าง สายสะดือดูดซับ ไอ้น้องช้างเนี่ย อุ้มช้าง โอบอุ้มช้างมา 2 ปี กว่าช้างจะคลอดตั้งท้อง แล้วอาจารย์ก็เอามาทำตะกรุดน้องช้างนะฮะ ตะกรุดน้องช้างนะ ก็มีใส่ เขาเรียกว่า มีน่องช้างด้วย มีน้องช้างด้วยนะครับ เปิดให้จองบูชาแล้วกับครูเบนนะครับ ครูเบนถอดรหัสชีวิต หรือทักมาที่ข้อความในโอมอโรคยานะครับ ในช่อง TikTok โอมอโรคยานะ ปัจจัยนะครับ ปัจจัยที่ท่านบูชาอาจารย์จะเอามาทำโรงทาน ทำโรงครัวที่อาศรมอโรคยา น้องช้างก็คือความเชื่อว่านะ โอบอุ้มเงินทองโชคลาภ โอบอุ้ม อุ้มไว้ อุ้มท้องไว้เนี่ย โอบอุ้มเงินทองโชคลาภนะ เป็นที่เก็บของมงคลที่ดีงาม สิ่งดีๆ ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในชีวิต ตะกรุดน้องช้าง
สมัยพระเวสสันดรชาดกเพิ่นว่า เชื้อชาติช้างพญาเวสสันดร กุญชรงานิลเผือกขาวแต่ปางกี้ เวสสันดรท่านให้ฝูงพราหมณ์ทั้งแปด เป็นช้างสลาดฮู้คือดำกระดังกัน สัตว์ท่านช้างหูตากะงามคอง ย่ำไปออกข้องประกำขึ้นใส่หลัง ขอให้คองได้แต่ช้างโตประเสริฐงาขาว โอมจุกันได้แต่โตดีๆ หมู่ไพศาลช้างโตหางงูหางด้วนหนังประกำอย่าได้ถูก ฝูงช้างแม่และช้างเฒ่าโตเหย้ายังอ่อน ให้ซอยลัดซอยต้อนขวัญช้างจะด่วนมา หรือว่าขวัญช้างนี่หนีไปอยู่ทางใด ขอให้มาเร็วไวอย่าสุเนิ่นนานช้า มงคลช้างเวสสันดรตัวใหญ่ ไผมีช้างไว้ประจำบ้านยศสูงมีฝูงเจ้า เทวดามาแหนแห่พัดสาของช้าง เปิ้นเอิ้นช้างว่าเทวดา คันว่าเทวดาโอม ก็เสียงช้างฮ้อง ไผเคยคล้องเคยเลี้ยง กุญชโลโตใหญ่ บุญหลายก็จั่งได้ บุญน้อยก็บ่เห็น ช้างเหยียบนา พญาเหยียบบ้าน คือของมงคลเนาะ ช้างนั้นมันเป็นเทวดา คันว่าเทวดาโอม ก็ว่าเสียงช้างฮ้อง ไผเคยคล้องเคยเลี้ยง กุญชโลช้างใหญ่ บุญหลายก็จั่งได้ บุญน้อยก็บ่เห็น
ถ้าพูดถึงเรื่องความเชื่อ ถ้าใครเชื่อว่าน้องแมวมีอานุภาพ น้องแมวมีทำให้ความปัง ใครมีน้องแมวหรืออะไรเงี้ย เกิดโชคลาภวาสนา อันนี้น้องช้าง